สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับ ก็มีข่าวกระแสข่าวออกมาทั้งวันแหละครับ ออกมาเยอะจนผมไม่กล้าทำคลิปเลย เพราะว่าเป็นมิติความชื่นชมยินดีกับทีมชาติไทยชุดU23 ครับ เมื่อคืนนี้ที่สามารถเอาชนะ ทีมชั้นนำของเอเชียได้อย่างทีมชาติอิรักนะครับ U23 ก็ต้องยอมรับว่าก่อนลงสนามเนี่ยฟอร์มของเราเนี่ยในสายตาสถิติต่างๆ ก็ถือว่าเป็นรองเขาแต่ว่าผมก็พูดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า รูปแบบฟุตบอลนะอธิบายยากนะผมพูดมาเป็นร้อยคลิปแล้วว่าตอนนี้ศักราชฟุตบอลไทยเปลี่ยนใหม่แล้วครับเราเปลี่ยนแปลงแต่วันที่ 12 มกราคมตั้งแต่โค้ชอิชิเข้ามา วิธีการเล่นเนี่ยของทีมชาติไทยเราเนี่ยได้มาตรฐานครับ ได้มาตรฐานทั้งเรื่อง spirit passion วิธีการโค้ชวิธีการเล่น ที่สำคัญที่สุดนะคือวิธีการคิดโดยองค์รวมของการเล่นฟุตบอลในทีมชาติของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่อิชิมา เพราะว่าอิชินี่เขาเป็นคนมีระเบียบวินัยครับ เป็นคนมีสมาธินะครับใช้สติปัญญาในการทำงาน แล้วก็สามารถโค้ชนักฟุตบอลอย่างตรงไปตรงมาและละเอียดยิบเลยครับ ในแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์เราเล่นเพื่อผลการแข่งขันแมตช์ต่อแมตช์ และเพื่อองค์รวมผลรวมของทัวร์นาเมนต์ เราไม่ได้เล่นตามสภาวะอารมณ์นะครับตามแรงเชียร์หรือเล่นตาม ความรู้สึกต่างๆที่มันไม่มีเหตุผล ดังนั้นการเล่นแบบที่เราเล่นอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติชุดเล็กชุดใหญ่ นะครับมันจึงเป็นไปตามรูปแบบของการ เล่นเกมกีฬาในยุคใหม่อย่างแท้จริง อันนี้เราต้องเน้นเรื่องนี้เลย นะครับ ต้องเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับ ว่าตอนนี้เราต้องมองฟุตบอลทีมชาติไทยในรูปแบบใหม่เลยตั้งแต่วันที่ 12 มกราคมเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ เอเชียนคัพนะครับในครั้งที่แล้วที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยสามารถ ลงสนามแมตช์แรกเอาชนะ ทีม คีร์กิสถานไปได้2-0 และวันนี้เนี่ยมันในรูปแบบเดียวกันเลย ที่ทีมชุดเล็กของเราชุดU23 เนี่ยสามารถเอาชนะอิรักไปได้2-0 เช่นเดียวกันครับ ข้อแตกต่างนะครับข้อแตกต่างระหว่างชุดเล็กกับชุดใหญ่ U23 กับชุดใหญ่ของเราเนี่ยทางด้านคลาสบอลนะครับทางด้านความเป็นมืออาชีพ แน่นอนครับทีมชาติไทยชุดใหญ่เราเนี่ยมีมากกว่าทีมชุดเล็กเราแน่นอน แต่ทีมชุดเล็กของเรามีจุดเด่นตรงพละกำลังครับเล่นไม่มีหมดครับ90 นาทีเนี่ยไม่มียุบ มีเล็กน้อยแต่เราก็ต้องยอมรับว่า สภาพร่างกายที่มันโรยลงนะฮะในโอกาสที่เล่นฟุตบอลมานานอย่างทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยมันก็ต้องแลกมาด้วยประสบการณ์เนี่ยมันแลกมาด้วยร่างกายที่มันอ่อนลง แต่เด็กๆอย่างU23 เนี่ย ร่างกาย 100% แต่ประสบการณ์แล้วก็กระดูกฟุตบอลนะฮะแล้วก็ IQ ฟุตบอลเนี่ยอาจจะยังสู้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ยังไม่ได้ แต่กำลังเนี่ยเกินร้อยครับทำยังไงมันจะสามารถผนวก2อย่างนี้เข้ามารวมอยู่ด้วยกันได้ นะครับมันอยู่ที่เรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาครับมันอยู่ที่เรื่องการฝึกซ้อมมันอยู่ที่เรื่องโภชนาการ มันอยู่ที่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราจำเป็นจะต้องพัฒนามาแต่รุ่นเยาวชนของเราให้มีการฝึกพัฒนาการเล่นในสไตล์ยุโรปสไตล์ยุโรปเป็นยังไงล่ะครับ นะฮะก็ดูเอราวันกาดิเย่สิครับเขาเล่นยังไง นิโคลัสมิเคลสัน passion เขาเป็นยังไงวิธีคิดเขาเป็นยังไงวิธีการเล่นเขาเป็นยังไง วันนี้เอราวันกาดิเย่เนี่ยหลายคนบอกว่าเป็นปีแลสเมืองไทยแล้ว นะครับบางคนก็ว่าเหมือนเทอรี่ยงลีจริงครับเล่นอย่างนั้นจริงๆ เมื่อคืนผมต้องยอมรับเลยว่าเทพขั้นสุดนะฮะ การ เลี้ยงบอลกินตัวนะครับ การจ่ายบอลให้เพื่อนการ assist ต่างๆต้องยอมรับว่าเอราวันเนี่ย เข้ามาในสไตล์ฝรั่งเศส 100% ครับ เล่นเหมือนปีแลสนะฮะเล่นเหมือนอองรี แน่นอนครับถูกต้องครับเขาเล่นอย่างนั้นจริงๆนี่แหละครับอดีตแชมป์โลกเขาเล่นกันอย่างนี้ แล้วก็ดีเอต่างๆของฝรั่งเศสอยู่ในตัวของเอราวันกาเดเย่เต็มตัวเลย เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาเพิ่งอายุ 18 ปีเขาต้องเดินทางอีกสักระยะหนึ่ง แต่มันก็ดีมากพอที่จะสามารถมาเล่นที่เอเชียสามารถเอาชนะทีมใหญ่ได้และช่วยทีมชาติไทยได้เยอะครับ ตรงนี้นี่เองครับสมาคมฟุตบอลประเทศไทยโดยมาดามแป้งเนี่ย ผมนะครับอยากจะ เรียนนะครับฝากกราบเรียนไปว่า น้องคนนี้นะเด็กคนนี้นะ เอราวันกาดิเย่เนี่ย เขามี คุณค่ามากนะครับในการที่จะช่วยเหลือทีมชาติไทยเรา ไม่ว่าจะเป็นการเล่นทีมชุดเล็กชุดใหญ่แล้วก็ยังเป็นตัวอย่างเป็นกลิ่นอายนะมันจะเป็นกลิ่นอายให้วงการฟุตบอลไทยทำให้เด็กๆของเราเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจ เด็กๆอายุไม่มากครับสัก8ขวบ10ขวบ12ขวบที่กำลังอยู่ตามอะคาเดมี่เนี่ยเห็นพี่เอราวัณเล่นแบบนี้เนี่ย มันสื่อคือพูดง่ายๆว่าถึงให้โค้ชอธิบายหรือว่าสอนเท่าไหร่ในอะคาเดมี่ไม่ get ครับเด็กไม่อินครับ แต่แค่เด็กเห็นพี่นิโคลัสมิเคลสันแล้วก็พี่เอราวัณเล่นเห็นพี่เจเล่น เห็นพี่อุ้มเล่นเนี่ย เห็นในคลาสนี้บ่อยๆเนี่ยคือที่ผมกล่าวมานักเตะที่ผมกล่าวมาคือคลาสระดับเอเชียทั้งสิ้นนะ บางคนระดับโลกเลย มันต้องให้เด็กเราเห็นได้สัมผัสได้และใกล้ชิดว่าเป็นทีมชาติไทยของเราเป็นสิ่งที่เอื้อมสัมผัสได้และเป็นสิ่งที่เด็กของเราอยากจะเล่น แต่การที่เรานั่งดูนักเตะพรีเมียร์ลีกนะฮะเด็กนักเตะของบุนเดสลีกา กันโชซีเรียหรือลีกเอิงเนี่ยในทีวีเนี่ยมันไกลตัวครับ มันจะอยู่ในวงการที่ดูบอลนอกมันอยู่ในวงการที่เราเหมือนดูหนังดูละครน่ะที่มันเป็นแฟนตาซีอ่ะ แต่ความเป็นจริงถ้าเกิดช้างศึกของเรามีตัวผู้เล่นแบบนี้เนี่ยมันใกล้ตัวนะครับมันติด หน้าอกเนี่ยเป็นช้างศึกไทยแลนด์แล้วก็ร้องเพลงชาติไทยเนี่ยความรู้สึกสัมผัสของเยาวชนเราเนี่ยจะรู้สึกว่ามันใกล้ตัวมันเป็นไปได้เราต้องเล่นแบบนี้นะเหมือนพี่เขา ตรงนี้แหละครับอนาคตทีมชาติไทยในอีก 10-20 ปีข้างหน้านี่น่ากลัวมาก ถ้าเราเดินตาม way นี้นะแล้ว way นี้มันไปผนวกกับ way ของ Thailand Thailand way มันไปผนวกกับไทย Japan way พอดี นะครับก็คือการเล่นอย่างมีสติการเล่นอย่างรอบคอบการเล่นอย่างมีแผน การเล่นอย่างมีเหตุมีผลครับ ผมพูดในรายการก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็มาคอมเมนต์ว่าผมไม่ได้เน้นเรื่องคอนเทนต์ ไม่ได้เน้นเรื่องความสนุกสนาน แต่ผมเน้นเรื่องสาระล้วนๆครับ อะไรที่เป็นประโยชน์นะครับ ผมจะพูดเพื่อจะให้เราเนี่ยเกิดทัศนคติที่ถูกต้องในการดูฟุตบอล เพื่อจะให้เมื่อเราทัศนคติเราถูกต้องในฐานะเราเป็นพีระมิดยอดซ้ายในครอบครัวฟุตบอลแล้วเนี่ย มันจะทำให้วงการฟุตบอลเราเจริญก้าวหน้าอย่างถาวร ความฝันของเราที่จะเห็นทีมชาติไทยเป็นทีมอย่างทีมชาติญี่ปุ่น หรือทีมชาติเกาหลีมันจะเกิดขึ้นทันทีครับ มันองค์ประกอบมันต้องครบครับ ความเข้าใจฟุตบอลนะครับในชาติของเรามันต้องครบ ถ้าเกิดว่าท่านเป็นผู้ที่ฟังคลิปผมมาแต่ต้น100กว่าคลิปที่แล้ว ท่านจะรู้ว่าผมกำลังพูดเรื่องอะไร แต่สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาฟังนะครับ อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับสไตล์การพูดหรือวิธีคิดแบบผมเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจชัดเจนนัก แต่ผมจะพยายามพูดในสิ่งที่ท่านจะต้องผมพูดเชื่อนะ ผมพูดไปอีก100 200คลิปผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้มันจะซึมเข้าไปในความรู้สึกของทุกท่านได้เลยว่า ความจริงแล้วในใจของเราเราเป็นคนไทยเนี่ย มันเปี่ยมล้นด้วยความรักความสามัคคี เปี่ยมล้นด้วยความ มีมารยาทมีสปิริตอยู่แล้วครับ เนื้อแท้ของเรานะเป็นเนื้อแท้ของทีมฟุตบอลยอดเยี่ยมของเอเชียอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเรายังไม่สามารถดึงเอาศักยภาพที่เราเป็น DNA ช้างศึกหรือคนไทยเราออกมาได้ เราเป็นชาตินักรบนะครับ เราเป็นชาติลูกผู้ชาย ตรงไปตรงมามีน้ำใจนักกีฬาอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าศักยภาพเหล่านี้มันไม่โดนกระตุ้น ช่องบาคินเนี่ยครับจะกระตุ้นให้ท่านรู้สึกเลยนะครับ ว่าอ๋อมันเป็น way นี้นี่เองก็คือ Thailand way Japan way คืออะไรเราก็จะรู้ ตอนนี้เราเริ่มรู้เริ่มเห็นแล้วครับ แล้วก็บวกกับนักเตะทุกคนในทีมไม่ใช่ว่าทีมชาติไทยชุดU23ที่ชนะอิรักเมื่อคืนเนี่ยจะเล่นอย่างนี้มาตลอดนะครับ มันเป็นช่วงเวลานะครับที่มันมาลงตัวโค้ชหลักก็โค้ชได้ดีครับเมื่อคืนวางแผนการเล่นได้ยอดเยี่ยม แต่บรรยากาศภายในสิครับ หลังจากที่อิชิมายืนอยู่ตรงนั้นน่ะมาดูการซ้อมนักเตะทุกคนเนี่ยโอ้โหเห็นโค้ช เฮดโค้ชใหญ่ของทีมชาติไทยมายืนอยู่ใครจะไม่ร้อยเหรอครับ ใครจะไม่100%แล้วท่าทีของอิชิวิธีการพูดวิธีการ ให้โอวาทหรือการพูดต่างๆ ในการกับลูกทีมแล้วก็โค้ชอะเนี่ย มันทำให้เกิดพลังอะไรบางอย่างที่มันเป็นพลังในทางที่ถูกต้องอย่างเป็นระบบ คนเราเนี่ยถ้าเป็นระบบนะ ถ้าท่านมีครูบาอาจารย์ผมยกแบบนี้แล้วกัน ถ้าท่านมีอาจารย์ที่ดีนะ เราเข้าไปเรียนอะไรก็ตาม ถ้าท่านมีอาจารย์ที่ประสบการณ์สูง และอาจารย์คนนั้นเป็นอาจารย์ที่ดีอยู่แล้วเนี่ย ท่านจะเป็นคนมีประสิทธิภาพขึ้นนะด้วยความเป็นครูนะถ้าเป็นภาษาไทยเราเรียกว่าครู ทีนี้ครับอิชิก็ไม่ใช่คนวิเศษวิโสอะไรเกินมนุษย์หรอกครับ แต่เข้ามาแบบสไตล์ญี่ปุ่น เข้ามาโดยจิตวิญญาณเขา เข้ามาโดยชีวิตเขาเขาไม่เหลวไหลครับ เขามีความละเอียดในการโค้ช และเขามีความเป็นกันเอง มีความติดดิน แล้วก็มีความเฉลียวฉลาดในการใช้แผนการเล่น ในการที่จะบอกบางสิ่งบางอย่างให้กับนักเตะทุกคนให้รู้ว่าต้องการจะไปในทิศทางไหน แล้ว Japan Way มันหลั่งไหลออกมาจากความรู้สึก ตัวนี้แหละครับ Japan Way ไม่ใช่เทคนิคการเล่นครับ มันเป็นวิธีคิด มันเป็นองค์รวมทั้งหมดของการเล่น ที่นำพาทีมชาตินั้นๆนะฮะสามารถก้าวสู่ระดับโลกระดับสากลได้นี่คือ way เหล่านี้มันไม่จำเป็นต้องเป็น Japan หรอกครับ เป็น Thailand Way ก็ได้ เราก็มีดีเหมือนกัน เราอาจจะเล่นคล้ายญี่ปุ่น แต่ไม่เหมือนญี่ปุ่น ตอนนี้ Thailand Way หรือวิสไตล์การเล่นแบบไทยมันกำลังเจิดจรัสขึ้นมาแล้ว นะครับ ต่อไปนี้นะท่านรอดูก็แล้วกัน นี่มันเพิ่งผ่านมาได้แค่3 เดือนตั้งแต่เดือนมกราคมมา พอดีครับมันประจวบเหมาะทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนฟ้าส่งมาให้เหมาะเจาะทุกอย่างเลยมาดามแป้งก็มานั่งตำแหน่งพอดีครับ ในฐานะประมุขสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ย ทำให้ทัศนคติของเราตรงครับ มาดามแป้งใช้หัวใจในการทำงานทำให้ฟุตบอลเราพัฒนาอย่างรวดเร็ว พอฟุตบอลเราพัฒนาอย่างรวดเร็วมันตรงกันข้ามนะกับเพื่อนบ้านเราเนี่ย ซึ่งทางเวียดนามเขาต้องมาตั้งต้นใหม่ นับหนึ่งกันใหม่เลยครับ ตั้งแต่ใช้โค้ชปาร์คมาเนี่ยสามารถเข้าไปสู่ระดับเอเชียได้ในระยะหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็ถอยหลังกลับมา เพราะการเริ่มต้นเนี่ยมันต้องมีบันไดที่แข็งแรงในการก้าวขึ้นมาเหมือนไทยเราเนี่ยมี Thailand Way เนี่ยมี Japan Way มา10-20 ปีเนี่ย มันมาถึงวันนี้ได้เนี่ยเพราะมันมาถูกทางครับ ส่วนทางด้านอินโดนีเซียเพื่อนเราเนี่ย ก็ไม่รู้มา way ไหนแล้วครับ ตอนเนี้ย นะครับ ตั้งแต่ผู้บริหารสูงสุดของสมาคมลงมาหาโค้ชเนี่ย ไม่รู้ไป way ไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ ผลลัพธ์ที่ได้มันก็ชนะได้เฉพาะทีมในอาเซียนครับ พอไปเจอทีมระดับเอเชียมันไปไม่ได้ครับ และฟอร์มดูท่าจะดี ผมคิดว่าจะไปบอลโลก ผมคิดว่ายังอีกห่างไกลครับ ผมบอกแค่นั้นแหละ ผมบอกไปแล้วครับว่าฝรั่งไม่ใช่เก่งทุกคนในไทยลีกเราก็มีฝรั่งเยอะครับ ทีมชาติจีนก็เหมือนกัน ที่โอนตัวผู้เล่นเป็นฝรั่งมาเยอะเป็น อเมริกาใต้หรือเป็น นักเตะแอฟริกามาเนี่ย นะครับ ผมคิดว่านะ การโอนตัวเข้ามาอย่างลักษณะที่ดูแปลกๆนี้เหล่านี้นะครับ มันไม่ส่งผลดีต่อทีมชาติเหล่านั้น มันไม่ใช่เส้นทางที่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นปกติในการกีฬา นะครับ ซึ่งมันแตกต่างจากวิธีการของ Japan Way อย่างสิ้นเชิง นะครับ ตัวนี้แหละมันจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าเกมกีฬาที่แท้จริง และความยั่งยืนของทีมชาตินั้นๆนะทีมที่เป็น nation ของทีมชาตินั้นๆ นะครับ มันจะเจริญก้าวหน้าอย่างไร วันนี้ผมดีใจอย่างยิ่งนะครับ ที่เห็นทีมชาติU23เนี่ย สามารถเอาชนะอิรักได้เมื่อคืนนี้ และนัดต่อไป นะครับ ผมคิดว่าซาอุดีอาระเบียเนี่ย ใครเขาบอกว่าซาอุดีอาระเบียเหนือกว่า แต่ผมคิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่เสมอกันแล้วครับ ออกหัวก็ได้ออกก้อยก็ได้แล้วครับ ตอนนี้ เพราะอะไรเหรอครับ เพราะรูปแบบการเล่นเราได้มาตรฐานครับ เรามีตัวผู้เล่นคลาสระดับโลก เรามีศูนย์หน้าที่มีความ peak ในช่วงนี้ก็คือ top form กระหายในการทำประตูและมี แรงกระตุ้นอย่างมากในการทำประตู ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีสุดของธีรศักดิ์เผยพิมายครับ เขาลงมาได้ประตูแน่นอนครับทุกนัด ถ้าเป็นทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ย ในการแข่งขันระดับเอเชียธีรศักดิ์เผยพิมายอาจจะทำประตูได้นัดเว้นนัด แต่ถ้าเกิดเล่นU23เนี่ย ถ้าได้ลงสนามนะทุกนัดครับธีรศักดิ์เผยพิมายจะยิงประตูครับผมบอกแค่นั้นนะ เพราะว่าในบอลระดับนี้เนี่ยธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยหักคอกินได้เลยครับ เหมือนเราหักผักจิ้มน้ำจิ้มกินเนี่ย เป็นอย่างนั้นเลยครับเพราะว่าธีรศักดิ์นี่บทอัดมาจากไทยลีกเยอะแล้วครับแล้วติดทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วเขาอยู่ในระดับคลาสนั้นครับ เขามาเล่นระดับ U23 เนี่ยเขายิงได้ทุกนัดแน่นอนครับไม่เว้นแม้กระทั่งซาอุดิอาระเบีย จะโดนธีรศักดิ์เผยพิมายยิงแน่นอนครับ และร่ำๆนะนัดที่แล้วเนี่ย เอราวันกาดิเย่นอกจากจะแอสซิสต์แล้วเขาพยายามจะยิงด้วย ผมคิดว่าในอีก2แมตช์ที่เหลือคือซาอุดิอาระเบียกับทาจิกิสถานท่านจะเห็นเอราวันกาดิเย่ยิงแน่นอนครับ จะนัดไหนแค่นั้นแหละ แต่ธีรศักดิ์ถ้าได้ลงนัดไหนได้ยิงทุกนัดในระดับ U23 เขาจะยิงได้ทุกนัดครับผมขอทำนายไปเลย นี่คือความเป็นจริงครับ นี่ความเป็นจริงและผมขอแสดงความเสียใจกับทุกทีมที่เจอทีมชาติไทยแต่โค้ชอิชิมาเนี่ยไล่มาแต่คีร์กิสถานโอมาน ซาอุดิอาระเบียนะครับ ไล่มาเลยครับทีมไหนที่เคยเสมอและแพ้เราเนี่ย ไม่เว้นแม้กระทั่งทีมชาติเกาหลีที่เสมอเราที่บ้านในบ้านนะตั้งแต่โค้ชมาซาดะอิชิเนี่ยเข้ามานั่งตำแหน่งทีมโค้ชเฮดโค้ชทีมชาติไทยเนี่ยมันทำให้ทุกทีมที่มาเสมอหรือแพ้เราเนี่ยซวยกันไปหมดครับโค้ชก็ซวยนักเตะก็พลอยซวยไปด้วยสมาคมก็โดนไปด้วยครับเตลิดเปิดเปิงกันหมดไม่เว้นแม้แต่ทีมอิรักเมื่อคืนทีมอิรักเมื่อคืนไม่ได้เล่นขี้เหร่นะครับ เขาเล่นตามมาตรฐานเขาแล้วครับ เขาเล่นตามมาตรฐานเขาแล้วแต่ความเฉียบคมคลาสบอลของเรามันสูงกว่า ความสามารถเฉพาะตัวเราบางตัวเราสู้ของอิรักไม่ได้ครับรูปร่างเราก็สู้ไม่ได้ แผนการเล่นเขาก็มาดีแต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือ IQ บอลเราของเอราวันกานิเย่นะครับของนักเตะหลายๆคนบางตัวที่เป็นตัวจักรสำคัญของเรานะฮะ เหนือกว่าเขา และที่สำคัญที่สุด องค์รวมของภาพรวมของทีมก็คือความนิ่ง passion กำลังใจที่มาจากโค้ชมาซาดะอิชิตัวนี้แหละครับเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้มันเหมือนร่ายเวทมนต์ทำให้ทีมชาติไทยชุดU23ชุดนี้เนี่ย สามารถทำปาฏิหาริย์ได้และมันจะเป็นปาฏิหาริย์ไปเรื่อยท่านรอดูนะทีมU23ชุดนี้จะทำผลงานได้ดีกว่าทีมชาติไทยในชุด เอเชียนคัพที่ผ่านมานะครับ อีกเรื่องนึงนะครับผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับต้องยอมรับครับว่าเมื่อวานนี้ผมต้องขออภัยนะ ผมใช้คำว่าคือเวลาผมพูดเนี่ยผมไม่มีสคริปต์นะ ผมนั่งพูดไปเนี่ยผมไม่ได้จด ผมนั่งพูดกับท่านเลยในแต่ละคลิปคำว่าเอเชียกับอาเซียนบางครั้งผมก็ออกคำผิดนะครับบางครั้งผมก็ ต้องขออภัยมันเป็นข้อผิดพลาดที่ผมพูดคำว่าเอเชียเป็นอาเซียนนะครับไอ้เรื่องนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะสำหรับคลิปของผม ฟังคลิปผมเนี่ยฟังเอาความรวมนะครับ แล้วก็ภาพมันอาจจะไม่ตรงคำพูดผมเคยพูดหลายครั้งแล้วผมกลัวเพื่อนๆจะรำคาญนะถ้าผมพูดเรื่องภาพประกอบเนี่ย เพราะว่ารายการผมที่จริงผมอยากขึ้นหน้าหล่อๆผมหน้าเดียวเลยตลอดเนี่ยก็เกรงใจท่านนะผมก็เลยเอาภาพนักฟุตบอลมาใส่เฉยๆเพราะผมเคยโดนเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไรมา ผมคิดว่ารายการผมมันจะคล้ายรายการของประเภท broadcast นะครับในการที่พูดคุยแล้วก็ เอาเนื้อหาสาระมากกว่าที่จะมาดู ภาพต่างๆ ก็ประกอบเท่านั้นเองครับ แต่ส่วนมากเป็นการพูดคุยเอาเนื้อหาสาระทางด้านแนวคิดนะครับ ก็ต้องขอชี้แจง ผมจะชี้แจงครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ไม่อธิบายอีกแล้ว แล้วก็บางครั้งนะเมื่อคืนผมขออภัยครับ เมื่อคืนนี้ทั้งบวกทั้งเรื่องผมทำงานพักผ่อนไม่เพียงพอ และมีอาการเป็นไข้หวัดด้วยครับ และประกอบกับดึกครับผมทำคลิปอยู่ประมาณตี 1กว่า เวลาผมพูดเนี่ยผมใช้คำว่าผมจะพูดคำว่าฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียเนี่ยมันกลับกลายเป็นฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนมันเผลอครับ ต้องขออภัยด้วย และพอผมมาเจอแล้วผมจะลบคลิปทิ้ง ผมก็เสียดายครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆมาดูกันเป็นหลักหมื่นแล้วฮะหมื่นวิวแล้ว ก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วย ต่อไปจะพยายามระมัดระวังให้มากขึ้นครับ ต้องขออภัยมากๆด้วยนะครับ ในเรื่องนี้ สำหรับการแข่งขันในแมตช์ต่อไปเนี่ยเราจะเจอซาอุดีอาระเบียในวันที่ 19 นะครับ เมษายนเวลา 4 ทุ่มครึ่ง ถ่ายทอดสดโดย True Sport 2 เหมือนเดิมครับ แมตช์นี้นะครับมันเป็นแมตช์ที่สูสี แต่ผมคิดว่าทีมชาติไทยเราชนะครับ ผมคิดว่าซาอุดีอาระเบียจะเก่งขนาดไหนเนี่ยก็ยังเป็น U23 อยู่ ฟังให้ดีนะครับซาอุดีอาระเบียจะเก่งขนาดไหนก็ยังเป็น U23 อยู่ แต่ทีมชาติไทยของเราตอนนี้เอราวัณกานิเย่แล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมายคือคลาสบอลระดับทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับ สามารถหักคอทีมเยาวชนได้ทุกทีมครับ ทีมที่จะสามารถจัดการกับทีมชาติไทยได้มันมีแค่ 3 ทีมตอนนี้ นะครับ มีทีมชาติอิหร่านนะครับ U23 ทีมชาติญี่ปุ่น แล้วก็ทีมชาติเกาหลีเท่านั้นเอง ส่วนทีมชาติกาตาร์ไม่แน่ครับเขาเป็นเจ้าภาพ และอาจจะมีดาวรุ่งหรือ top form ขึ้นมาคล้ายๆกับจอร์แดนในเอเชียนคัพครั้งที่แล้วนะ อันนั้นอาจจะมีแต่ถ้าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย ถ้าเล่นตามรูปแบบเกม U23 ทั่วไปของเอเชียเนี่ย ทีมชาติไทยของเราชุดนี้สามารถหักคอกินได้ทุกทีมครับ จะมีที่เราจะกินยากและอาจจะแพ้ได้ก็มีญี่ปุ่นกับเกาหลีเท่านั้นครับ แล้วก็อิหร่านเท่านั้นครับ ออสเตรเลียก็ยังไม่แน่เจอเราก็อาจจะเดี้ยงเหมือนกันนะ U23 ชุดเนี้ย ถ้าครับผมพูดเพื่อจะให้ท่านได้รับทราบนะครับแล้วจะได้ไม่ต้องกังวลอะไรในการแข่งขันของ U23 ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะไปโอลิมปิกอยู่ในระดับ 50-50 แล้วครับ ไม่ใช่ไม่มีโอกาส การที่เราจะสามารถไปอยู่ใน top 4 top 3 top 4เนี่ยก็ต้องสู้พอสมควรครับ เพราะว่าจะมีทีมชาติอย่างอิหร่าน ทีมชาติอย่างออสเตรเลียนี่ขวางเราไว้อยู่ ญี่ปุ่นเกาหลีนะฮะนับดูมันเกิน 4 แล้วครับนะ เราจะต้อง ใช้พลังภายในอย่างสูงเลยที่จะเบียดเป็นระดับ 3 ไม่ได้ถ้าเราอยากจะไปนะ นะครับโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสนะ เราจะต้องได้ที่ 3 ให้ได้ ถ้าเราได้ที่ 4 เราจะได้ไป เพลย์ออฟกับกินีครับซึ่งมันไม่ค่อยสนุกเลยอ่ะมันต้องไปวัดดวงกับแอฟริกาเขาอีก ถ้าเราอยากจะไป โอลิมปิกที่ฝรั่งเศสนะครับเราต้องได้ที่ 3 ให้ได้ที่ 3 เหล่านี้เนี่ยตอนนี้เขาที่จอง 1-4 เนี่ยก็จะมีญี่ปุ่นเกาหลี นะครับกาตาร์อิหร่าน แล้วก็จะมี ทีมชาติอย่างออสเตรเลียอีก ตรงนี้แหละครับผมต้องบอกว่า 50-50 มันอยู่ที่เกมวัดใจเกมสุดท้ายที่เราเจอระดับแนวหน้าจริงๆของเอเชีย แต่ถ้าระดับปกติระดับกลางๆของเอเชียนะU23 เนี่ยเราหักคอกินได้หมดแล้วครับเพราะว่าคลาสบอลเราที่มีตัวผู้เล่นสำคัญในทีมตอนนี้เรามีตัวผู้เล่นในระดับคลาสเอเชียอยู่ในระดับทีมชาติชุดใหญ่อยู่กับเราครับในทีมนี้แล้วเรายังมีเฮดโค้ชมาซาทาอิชินั่งอยู่ตรงนั้นอีก โอกาสที่จะแพ้ทีมระดับกลางๆของเอเชียนี่ยากครับผมบอกไว้ก่อนแม้กระทั่งซาอุดิอาระเบียนี่แหละที่บอกว่าเป็นทีมระดับโลกเจอกับเราเอาสิครับผมคิดว่าไทยชนะได้นะ รอเชียร์ครับเชียร์ให้กำลังใจเยอะมันสูสีกับคู่นี้ วันที่19ที่จะถึงนี้นะครับมีอีกหลายเรื่องครับที่จริงผมจะพูดหลายเรื่องนะแต่กลัวคลิปจะยาวเกินไปรอฟังคลิปหน้านะครับ หลายเรื่องที่ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการโอนตัวผู้เล่นแล้วลักษณะการเล่นของอิรักเมื่อคืนเป็นยังไงมั่งพอดีผมมาพูดเรื่องหนึ่งก่อนเรื่องหนึ่งก็เลยยังไม่พูดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับมันจะกลายเป็นคลิปที่ยาวเกินไปสำหรับคลิปนี้นะครับขอสรุปว่านะครับ การเล่นของเอราวัณกาเดเย่เมื่อคืนเนี่ยผมพูดในคลิปที่แล้วแล้วครับว่าเป็นการเล่นที่สุดยอดมาก ทักษะฟุตบอลเขาสามารถติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เราได้ทันทีครับ เขาปรับตัวไม่ยากเลยเพราะว่าระดับฟุตบอลวิธีการเล่นของเราเนี่ยทำไมมันสามารถปลักได้กับเอราวัณกาเดเย่ได้ทันทีเขามาไม่กี่วันทำไมเขามาปลักมาเชื่อมต่อกับระบบการเล่นของเราได้เร็วขนาดนี้ เพราะระบบการเล่นของเรามันสร้างจาก academy ครับมันมาในระบบ Japan Way มานานแล้ว แล้วพอเด็กจากฝรั่งเศสมาก็สามารถเล่นกับเราได้เลยเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยครับเมื่อคืนนี้เป็นวงระนาดวงมโหรีไปเลยอ่ะ อิรักเรียบร้อยเลยครับเมื่อคืนเนี่ย เพราะว่าระบบเรามีมาตรฐานครับทีมชาติไทยเรามีมาตรฐานนะครับ อาจจะไม่โดดเด่นแต่ผลงานยอดเยี่ยมครับรอดูต่อไปแล้วกัน เรามีลุ้นเข้าไปชิงแชมป์แห่งชาติ เอเชียแน่นอนครับครั้งนี้เราสามารถที่จะมีลุ้นที่จะไปโอลิมปิกแน่นอนและทีมชาติไทยชุดใหญ่นี่กำลังรอกำลังเสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้ากันนะครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร นะครับมุ้ยธีรศิลป์แดงดาเอราวัณกาเดเย่ธีรศักดิ์เผยพิมาย ชื่อผู้เล่นเหล่านี้ถ้าติดเข้าไปรวมทีมกันเนี่ยผมโอ้โหผมบอกไว้เลยครับ จีนก็จีนนะครับเดี๋ยวเจอกันหน่อยครับวันที่6อันนี้เนี่ยผมไม่ได้ ต่อไปนี้ผมคือถามว่าอวยไหมผมอวยมานานแล้วครับเพราะมันเป็นความจริงผมไม่อวยทีมชาติผมผมจะอวยทีมชาติไหนล่ะฮะ เพราะว่ามันเป็นความจริงครับ ท่านต้องรู้นะครับความจริงคืออะไรว่าตอนนี้ทีมชาติไทยเปลี่ยนศักราชแล้ว ทีมชาติไทยไม่เหมือนเดิมแล้วครับตั้งแต่วันที่12มกราคมนี่คือความจริงครับ นะครับ ต่อไปนี้เราจะเห็นแต่ฟุตบอลที่ได้มาตรฐานในทีมชาติเรา อาจจะมีเสมอบ้างแพ้บ้างเป็นเรื่องปกติ เพราะจะมีทีมที่เก่งกว่าเราแน่นอนครับ แต่ในระดับที่อยู่ระดับเดียวกันกับเรา หรือสูงกว่าเรานิดหน่อยเนี่ย เราลุ้นเราชนะเขาได้เลยครับตอนนี้ เพราะว่าฟุตบอลเรากำลังพัฒนาครับ